Everything you've done.
Filmhistory หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอน ปรากฏการณ์ทอม ครูซ นับจนถึงวันนี้นะครับ ทอม ครูซ มีเส้นทางในสายอาชีพนักแสดงมาต่อเนื่องยาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วครับ มีผลงานมาแล้วมากกว่า ห้าสิบ เรื่อง และเขาก็เป็นนักแสดงที่เคยรับบทเป็นตัวละครมาแล้วสารพัดครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารผ่านศึก นักบิน ทนายความ สายลับ sport agent นักฆ่า ไปจนถึงตัวละครที่เป็นแวมไพร์ครับ ตัวทอม ครูซเองถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ สี่ ครั้งนะครับ ในฐานะนักแสดงรวมทั้งในฐานะโปรดิวเซอร์ครับ แถมยังมีแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จต่อเนื่องยาวนานเกือบ สามสิบ ปีอย่าง Mission Impossible ที่ทำรายได้รวมๆไปกว่า สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้น ผลงานของทอม ครูซเองในหลายๆเรื่องนะครับ สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์จนต้องจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ครับ เริ่มตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่อง Top Gun Top Gun ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เนี่ยไม่ใช่หนังเรื่องแรกของทอม ครูซนะครับ เจ้าตัวมีผลงานมาก่อนหน้านั้นแล้วหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับบทสมทบในภาพยนตร์ของบรูค ชิลด์เรื่อง Endless Love ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เล่นหนังให้ฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาเรื่อง The Outsider ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แสดงร่วมกับรีเบคก้า เดอโมเน่ในภาพยนตร์เรื่อง Ricky Business ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แต่อย่างไรก็ตามชื่อของทอม ครูซกลายเป็นชื่อของนักแสดงที่ต้องบอกว่าโด่งดังระดับโลกจากผลงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในการรับบทเป็นแคปตันพีทมาฟริกมิเชลในหนังเรื่อง Top Gun ผลงานของโทนี่สกอตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ ตัวหนังเรื่อง Top Gun ดังระเบิดเลยครับ แล้วก็ทำเงินทั่วโลกไปกว่า สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ กลายเป็นหนังทำเงินอันดับหนึ่งของปีนั้นครับ และความสำเร็จที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับตัวภาพยนตร์แล้วก็ทอม ครูซนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Top Gun ของทอม ครูซเนี่ยกลายเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จระดับปรากฏการณ์ครับ และความสำเร็จที่ว่าก็แผ่กระจายไปหลายวงการเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จของหนังที่ทำให้แว่นตาที่กัปตันพีทมิเชลหรือว่ามาฟริกใส่ในเรื่องทอม ครูซเนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมทั้งการที่หนังเรื่อง Top Gun ทำให้ American pop culture กลายเป็นกระแสไปทั่วโลก หรือกระทั่งกองทัพสหรัฐอเมริกาเองยังออกมาให้ข้อมูลครับว่าเพราะความสำเร็จของหนังเรื่อง Top Gun ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มันปลุกกระแสให้ช่วงระยะเวลานั้นมีคนเข้ามาสมัครเพื่อรับคัดเลือกเข้าสู่กองทัพสูงกว่าปกติกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอีกแง่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของเพลงประกอบภาพยนตร์ครับเพราะผลงานของทอมครูซเรื่อง Top Gun เรื่องนี้นะครับมีเพลงประกอบภาพยนตร์อย่าง Danger Zone ผลงานของเคนนี่ล็อกกินส์ที่กลายเป็นซุ้มเสียงของยุคสมัยนั้นไปเลยทีเดียวครับรวมทั้งผลงานเพลงที่มีชื่อว่า Take My Breath Away ของคณะเบอร์ลินที่ได้รับความนิยมสูงมากๆและได้รับรางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมทั้งจากออสการ์และจากลูกโลกทองคำครับอัลบั้มเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Top Gun ที่มีทั้งสองเพลงบรรจุอยู่ในนั้นนะครับทำยอดขายทะลุสี่ล้านชุดและส่งให้อัลบั้มเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Top Gun ขึ้นไปติดอันดับร่วมกับผลงานของศิลปินในยุคสมัยนั้นในชาร์ต Billboard สองร้อย ครับทำให้หลังจากนั้นนะครับโดยเฉพาะในยุค เก้าสิบ เพลงประกอบภาพยนตร์และอัลบั้มเพลงประกอบภาพยนตร์กลายเป็นเหมือนกับโจทย์บังคับสำหรับกลุ่มภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์หลายๆเรื่องครับทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากความสำเร็จของ Top Gun ครับ หลังจากความสำเร็จของ Top Gun นะครับ ทอม ครูซก็มีผลงานในฐานะนักแสดงตามออกมาอย่างต่อเนื่องครับ ทั้ง The Color of Money ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่ร่วมแสดงกับ พอล นิวแมน Cocktail ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด Rain Man ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่ร่วมงานกับดัสติน ฮอฟแมน และ Born on the fourth of July ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า งานในการกำกับของ โอลิเวอร์ สโตน หนังที่ส่งให้ทอม ครูซมีชื่อเข้าชิงออสการ์เป็นครั้งแรกครับ กระทั่งในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์เรื่อง Top Gun ใน Top Gun Maverick นอกจากเรื่องราวที่ชวนติดตามและน่าตื่นเต้นแล้วตัวหนังยังถือเป็นปรากฏการณ์ของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ครับ เพราะ Top Gun Maverick ถือเป็นหนังที่ปลุกให้โรงภาพยนตร์ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากธุรกิจโรงภาพยนตร์ซบเซาแล้วก็หลับไหลไปกว่า สาม ปี เพราะว่าเหตุการณ์ของโรคระบาดครับ ถึงขั้นที่ผู้กำกับแถวหน้าอย่างสตีเวนสปิลเบิร์กออกปากให้สัมภาษณ์ครับว่าหนังของทอมครูซเรื่อง Top Gun Maverick มันคือหนังที่ช่วยฮอลลีวูดเอาไว้ชัดๆเลยครับ หลังจากความสำเร็จอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ Top Gun เป็นต้นมานะครับ อย่างที่บอกครับ ทอมครูซเองก็มีผลงานตามติดออกมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทอมครูซเริ่มมีส่วนร่วมในการผลักดันโปรเจกต์หนังให้เกิดขึ้น เรียกว่าเริ่มมีส่วนร่วมมากกว่าการเป็นนักแสดงนำครับ กับโปรเจกต์หนังรถแข่งที่มีชื่อว่า Day of Thunder ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จุดเริ่มต้นของ Day of Thunder ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ของทอมครูซนะครับ เริ่มมาจากการที่ทอมครูซเองเนี่ยต่อยอดไอเดียหนังที่เกี่ยวกับการแข่งรถ NASCAR มาจากความสำเร็จของ Top Gun นั่นแหละครับ ที่ทอมครูซอยากจะมีผลงานอีกสักเรื่องที่มีความคล้ายๆ Top Gun มีทั้งความตื่นเต้น เร้าใจและความเร็วครับ ตัวทอมครูซเองเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาโปรเจกต์ Day of Thunder นะครับ โดยการผลักดันโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ให้กับดอนซิมสัน และก็เจอรี่แบ็คไฮเมอร์ที่ร่วมกันสร้าง Top Gun มาครับ จนออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่อง Day of Thunder
Thank you. We'll see how you do in a crowd.
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ Day of Thunder เรื่องนี้มันคือหนังที่ทอมครูซรับบทเป็นนักแข่งรถ NASCAR ที่มีชื่อว่าโคลทริกเกิลซึ่งในเรื่องทีม NASCAR ของโคลทริกเกิลเนี่ยมีแพทย์สาวประจำทีมที่มีชื่อว่าดรแคลร์ ลิวิกสกี้ซึ่งแสดงโดยนิโคลคิดแมนครับ นั่นแหละครับคือครั้งแรกที่ทอมครูซกับนิโคลคิดแมนได้เจอกัน และทำให้ทั้งคู่ลงเอยและก็แต่งงานกันหลังจากนั้นไม่นานครับ จนทำให้ชื่อของทอมครูซและนิโคลคิดแมนกลายเป็นคู่รักที่โด่งดังที่สุดในยุคสมัยนั้นครับ นอกจาก Top Gun และความสำเร็จที่ต่อเนื่องมาใน Day of Thunder นะครับ หลังจากนั้นมีผลงานสำคัญสำคัญของทอม ครูซอีกหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็น The Firm ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม งานที่ทอม ครูซหันมาพิสูจน์ฝีมือในการแสดงในหนังแนว thriller บ้างครับ กับหนังที่สร้างขึ้นมาจากนักเขียนที่ผลงานฮอตที่สุดคนหนึ่งในยุค เก้าสิบ ครับ และผลงานของเขาก็ถูกทำมาเป็นหนังหลายต่อหลายเรื่อง อย่างจอห์นกริชแฮมที่มีมาแล้วทั้ง The Pelican Brief ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่แสดงนำโดยเดนเซลวอชิงตันและจูเลียโรเบิร์ตรวมไปถึง A Time to Kill ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่แสดงนำโดยแมทธิวแมคคานาเฮแซนดราบูลล็อกและซามูเอลแจ็กสันซึ่งใน The Firm ทอม ครูซก็พิสูจน์ความสามารถในฐานะนักแสดงได้อย่างดีเยี่ยมครับ หรือ Eyes Wide Shut ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผลงานที่สุดท้ายในการกำกับของผู้กำกับระดับตำนานอย่างสแตนลีย์คูบริกครับ งานที่ใช้เวลาในการถ่ายทำต่อเนื่องยาวนานกว่า สี่ร้อย วันครับ และกลายเป็นหนึ่งในงานที่ทอม ครูซออกปากว่าเป็นหนังที่ยากเย็นที่สุดในการทำงานครับ เพราะบางฉากเนี่ยผู้กำกับอย่างสแตนลีย์คูบริกสั่ง take และให้ทอม ครูซเล่นซ้ำทำใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกกว่า หนึ่งร้อย รอบครับ จนทอม ครูซให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าการร่วมงานกับคูบริกคือประสบการณ์การทำงานที่เข้มข้นและหาอะไรเปรียบไม่ได้จริงๆครับ ตามมาด้วย Vanilla Sky ในปี สองพันหนึ่ง ครับ ผลงานในการแสดงของทอม ครูซอีกครั้งหนึ่งที่พิสูจน์ฝีไม้ลายมือในฐานะนักแสดงครับ Vanilla Sky คือผลงานที่ทอม ครูซร่วมงานกับแคเมรอนโครเป็นครั้งที่สองนะครับ หลังจากทั้งคู่เคยประสบความสำเร็จในการสร้างภาพยนตร์เรื่อง Jerry Maguire ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ร่วมกันมาครับ และ Vanilla Sky คือหนึ่งในผลงานที่พิสดารและน่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งของทอม ครูซครับ ตามมาด้วยปี สองพันสี่ ครับภาพยนตร์เรื่อง Collateral งานที่ทอม ครูซได้มีโอกาสร่วมงานกับผู้กำกับอย่างไมเคิลแมนครับ และแทบจะเป็นครั้งเดียวแล้วครับ ที่ทอม ครูซตัดสินใจรับบทเป็นตัวร้ายครับ โดยในเรื่องทอม ครูซร่วมงานกับเจมี่ฟ็อกซ์ครับ ซึ่งเจมี่ฟ็อกซ์เองก็ยืนยันครับว่ากับการร่วมงานกับทอม ครูซใน Collateral เขากล้าพูดเลยครับว่านักแสดงอย่างทอม ครูซคืออัจฉริยะตัวจริงครับ หรือในปี สองพันห้า ครับภาพยนตร์เรื่อง War of the World งานหนังฟอร์มใหญ่ที่ทอม ครูซมีโอกาสได้ร่วมงานกับสตีเวนสปีลเบิร์กอีกครั้งครับ และหนังเรื่อง War of the World ในปี สองพันห้า ของสปีลเบิร์กเรื่องนี้เป็นหนังที่รวม สาม big name เอาไว้ในเรื่องเดียวกันครับ ทั้งสตีเวนสปีลเบิร์กในฐานะผู้กำกับ ทอม ครูซนักแสดงนำ และชื่อของ เอช จี Wells นักเขียนในตำนานที่เป็นเจ้าของนิยายต้นฉบับครับ ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของผลงานที่น่าสนใจของทอม ครูซนะครับ แต่หนึ่งในผลงานที่ต้องบอกว่ามันคือหนังที่แทบจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของทอม ครูซในยุคปัจจุบันไปแล้วครับ กับหนังชุด Mission Impossible ครับ
One last time.
Mission Impossible ถือเป็นแฟรนไชส์หนังที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ของทอม ครูซนะครับ และแทบจะกลายเป็นแฟรนไชส์ประจำตัวทอม ครูซไปแล้วครับ เอาเป็นว่าถ้าเทียบอายุตัวละครณวันนี้นะครับ ในชื่อ Mission Impossible ตัวละครอีธานฮันต์ของทอม ครูซที่เริ่มต้นปฏิบัติภารกิจมาตั้งแต่หนังภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอีธานฮันต์ปฏิบัติภารกิจมาแล้วต่อเนื่อง สามสิบ ปีครับ นานกว่าตัวละครต้นฉบับอย่างจิมเฟลที่มีอายุงานรวมๆกันแค่ แปด ปีเท่านั้นครับหรือว่าจนถึงวันนี้เนี่ยผมว่าเราสามารถยก Mission Impossible ให้กลายเป็นของอีธานฮันต์แบบไม่น่าเกลียดแล้วล่ะครับ โดยนอกจากตัวหนัง Mission Impossible แต่ละภาคจะเป็นหนังทำเงินแทบจะทุกภาคนะครับ หนังชุด Mission Impossible กลายเป็นเหมือนกับเทศกาลประจำปีของทอมครูซไปเรียบร้อยแล้วครับ ที่เราจะได้เห็นโชว์ใหม่ๆ กับแอคชั่นดีไซน์สุดล้ำ ให้เราได้ติดตามทุกภาคทุกภาคครับ ทั้งฉากโจรกรรมแบบห้อยหัว การปีนเขาเกาะเครื่องบิน ปีนตึกดิ่งพสุธา ดำน้ำ ไปจนถึงการกระโดดมอเตอร์ไซค์จากหน้าผาครับ แล้วหนัง Mission Impossible ชุดนี้เนี่ยแหละครับที่เปลี่ยนให้ทอมครูซกลายเป็น action star แบบเล่นเอง โดดเอง เจ็บเองด้วยวัยกว่า หกสิบ ปีครับ เรียกว่าตัวทอมครูซเองเนี่ยแกกลายเป็นอีธานฮันต์ซะจนได้เป็นอีธานฮันต์ไปรับธงโอลิมปิกในงานพิธีปิดโอลิมปิกที่ปารีสเพื่อส่งไม้ต่อให้กับซัมเมอร์โอลิมปิกปี สองพันแปด ที่จะจัดขึ้นที่ลอสแอนเจลิสครับ เรียกว่าทอมครูซกับหนังชุด Mission Impossible ของเขาส่งให้ตัวละครอีธานฮันต์ของเขาขึ้นไปยืนอยู่ในทำเนียบตัวละครระดับตำนานได้อย่างสบายๆเลยครับ จนถึงวันนี้นะครับผมว่าน้อยคนนักเลยครับสำหรับนักแสดงที่จะมีผลงานที่สามารถพิสูจน์ฝีไม้ลายมือในฐานะนักแสดงได้หลากหลายขนาดนี้ครับ ทั้งตลกสยองแอคชั่นดราม่าเรียกว่าชื่อของทอมครูซผ่านมาแล้วทุกแนวแล้วก็สุดทุกแนวจริงๆครับ และวันนี้นะครับถ้าอยากจะติดตามผลงานของทอมครูซเราสามารถรับชมผลงานของทอมครูซที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง Paramount นะครับแบบไม่มีขาดตกหล่นแม้แต่เรื่องเดียวครับใน Monomax X Paramount ทาง Streaming Monomax ครับสามารถรับชมผลงานของทอมครูซที่ร่วมงานกับ Paramount ได้ทุกเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นหนังชุด Mission Impossible Top Gun Jack Reacher Collateral Vanilla Sky พร้อมทั้งกองทัพหนังคุณภาพอีกมากมาย ตลอดจนซีรีส์เรือธงของ Paramount Plus ที่ยกกันมาครบทีม ไม่ว่าจะเป็น Halo Tulsa King หรือ Mayor of Kingstown ทั้งหมดนี้จาก Streaming Paramount Plus สามารถรับชมได้ทาง Monomax รับประกันคุณภาพทุกเรื่องจริง ๆ ครับ